สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลย วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยเทคโนโลยีและการสื่อสารกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับเรื่องราวในวันนี้จะเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้ในการสื่อสารค่ะ ฟังดูแล้วอาจจะเป็นคำที่ยากหน่อยนะคะ แต่คุณครู pukpik จะพยายามอธิบายให้เด็กๆได้เข้าใจมากที่สุด เทคโนโลยีในการสื่อสารคือสิ่งที่มนุษย์หรือว่าคนเราค่ะ ใช้ความรู้มาพัฒนา เพื่อที่จะทำให้เกิดการสื่อสารระหว่างกันง่ายขึ้น ซึ่งในปัจจุบันนะคะในเรื่องของการสื่อสาร เราได้ถูกคนที่มีความรู้และมีความเชี่ยวชาญ พัฒนาในเรื่องนี้มาอย่างเรื่อยๆค่ะ ซึ่งคุณครู pukpik ก็เชื่อว่าปัจจุบันและในอนาคต เราจะสามารถสื่อสารระหว่างกันได้อย่างง่ายขึ้น รวดเร็วมากขึ้น และยังมีอีกหลายวิธีแน่ๆเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้คุณครูก็จะมายกตัวอย่างบางเทคโนโลยีทางการสื่อสารที่เชื่อว่าเด็กๆต้องคุ้นเคยแน่ๆเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ สิ่งที่หนึ่งคือแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ตอนนี้คุณครู pukpik ก็ใช้ในการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่กับนักเรียนอยู่บ่อยๆใช่ไหมคะสำหรับทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นอกจากคุณครู pukpik จะสามารถสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ได้ทั้งเสียง ข้อความ วิดีโอคอล คุณครู pukpik ก็ยังเคยจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ด้วย เด็กๆจำได้ไหมคะ แล้วนอกจากที่เราใช้ในการจัดการเรียนการสอนของห้องเรียนเราแล้ว เด็กๆได้เคยใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ ในการสื่อสารกับใครบ้างไหมคะสำหรับแอปพลิเคชันต่อไป ถ้าเด็กๆเห็นแล้วต้องนึกออกแน่ๆเลย คุณครู pukpik ขอใบ้ว่า เป็นเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันที่มีวิดีโออยู่เยอะมากเลยค่ะ ซึ่งคุณครู pukpik ก็เคยลงบันทึกการเรียนการสอนลงไปในเว็บไซต์นี้ด้วย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ YouTube สำหรับ YouTube ก็เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีทางการสื่อสารที่มีบุคคลต่างๆ ได้ลงบันทึกวิดีโอเข้าไปอยู่ใน YouTube เด็กๆก็สามารถกดเพื่อที่จะดูวิดีโอเหล่านั้นได้เลยใช่ไหมคะสำหรับวิดีโอนี้ที่เด็กๆกำลังดูอยู่ คุณครู pukpik ก็ได้บันทึกลงใน YouTube ค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ใช้แอปพลิเคชัน YouTube อยู่นะคะ แล้ววิดีโอที่เด็กๆชอบดูใน YouTube คือวิดีโอของช่องไหนคะ ชอบวิดีโอไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า สามารถส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆรับชมได้นะคะ เราจะได้แบ่งปันกัน และอย่างสุดท้ายที่คุณครู pukpik จะนำมาพูดคุยกับเด็กๆค่ะ นั่นก็คือความสามารถสุดพิเศษของโทรศัพท์เรานั่นเอง นั่นก็คือเรื่องของการโทรค่ะ เด็กๆทราบไหมคะ ว่าถ้าหากเป็นสมัยก่อนอยากจะคุยกัน เราไม่สามารถโทรติดต่อกันแบบนี้ได้นะ เราจะต้องใช้จดหมาย แล้วรอคอยอาจจะถึงหนึ่งวัน หรืออาจจะหลายวันก็ได้ กว่าจะได้รับคำตอบเหล่านั้น ซึ่งต่อมาก็มีผู้ที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ ได้สร้างเทคโนโลยีทางการสื่อสารที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการโทร สมัยก่อนอาจจะใช้โทรศัพท์บ้าน ตู้โทรศัพท์สาธารณะ แต่เดี๋ยวนี้แทบทุกบ้านและแทบทุกคนก็จะมีโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะ เราสามารถใช้โทรศัพท์มือถือที่มีซิมการ์ด กดเบอร์ที่ต้องการ เพียงแค่นี้เราก็รอสายแล้วสามารถคุยโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ซึ่งวิธีการนี้จะทำให้คนที่อยู่ทั้งต้นสายและปลายสาย คุยกันแล้วได้รับคำตอบอย่างทันท่วงทีเลยนะคะ ซึ่งวิธีการนี้คุณครู pukpik ก็ใช้อยู่เป็นประจำเลย ไม่ว่าจะโทรคุยกับบุคคลในครอบครัว คุยกับผู้ปกครองนักเรียน หรือคุยกับเพื่อนร่วมงาน ซึ่งวิธีการนี้ถือเป็นวิธีการที่สะดวกและง่ายมากๆเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวส่วนหนึ่งที่คุณครู pukpik ได้นำในเรื่องของเทคโนโลยีทางการสื่อสารมาให้เด็กๆได้รู้จัก บางอย่างอาจจะเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยใช่ไหมคะ เช่นการโทรศัพท์ของโทรศัพท์มือถือ แอปพลิเคชัน ไลน์ YouTube เป็นเรื่องใกล้ตัวจริงๆเลยค่ะ ซึ่งในอนาคตคุณครู pukpik ก็ได้แต่หวังว่า เราจะมีเทคโนโลยีทางการสื่อสารที่น่าใช้มากขึ้นไปอีก สะดวกมากขึ้นไปอีก เด็กๆอย่าลืมรอรับชมและรอติดตามในเรื่องของข่าวสารทางเทคโนโลยีทางการสื่อสารด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ